เอาละครับ สวัสดีทุกคนก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาล็อกอินประจำวันที่ 17 ตุลาคมแล้วกันเนาะนะครับ เมื่อวานก็วันที่ 16 ตุลาผมลืมไปแล้วว่าได้ไปกี่เพชรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมมาเลยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เราจะได้กี่เพชรนะครับ วันนี้ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันครับ อันนี้รางวัลล็อกอินนี่ผมขอไม่นับรวมแล้วกันเนาะนะครับ หรือจะนับรวมไปดี เอาเป็นว่านับรวมไปเลยแล้วกันครับ ได้มา4เพชรนะครับ4เพชรละ2 4ก็เป็น6 6แล้วก็7 8 9 10 10ชิ้นแล้วนะครับ11 12 13 14 15 16วันนี้ได้16เพชรนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ได้10กว่าเพชรนี่ก็ถือว่าเยอะสำหรับผมแหละนะครับอ่ะประจำวันที่ 17 ตุลานะครับ เพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับอ่ะวันนี้ขอลาเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ